พวงบักใหญ่ โอ้โห คุ้มค่าที่ขึ้น มือเป็นหยัง โอ้โห ลืมได้ไงเนี่ย
หมดแล้วบ่
หักเอาไหม น้องบ่มีมือ
หมดหลาย
ข้างเทิงก็มีเด้อ สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องก้อยแก้วสาวสกล คนเก่าคนเดิมนะจ๊ะ เพิ่มเติมคือวันนี้เราอยู่ใต้ต้นสตอ ป้า ต้นบักสูง โอ้ มีดก็เป็นตาบ่เข้าเถอะนะ วันนี้สิพาลิงมาปีนสตอพี่น้อง หมด โอ้ หมด ยังบ่ทันได้ขึ้นฮอดใส่อยู่ หมดเต็มรังละ อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มึงผมสิปีนต้นไม้กัน
ป้า หมดไต่อยู่
ไป ลุย
อ่ะ ระวังเด้อ เดี๋ยวให้นางปีน ระวังเด้อ กอดแน่นๆ นะ
ต้องตาดีพี่น้อง
หมดนั่นแหละ ระวังเด้อ ค่อยๆ เด้อ มันแฮงมืนอยู่ต้นสตอ
เสียนี่ต้องเปลี่ยนใหม่เลยเด้
งาดอก เบิ่งงาดอกงาหยังเด้อ โอ้โห จุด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  ระวังเด้อ ค่อยๆ โอ้ย มดน่ะนะ เต็มต้นอยู่ มดส้ม ตัวอันตรายละมดแดงส้ม สูงมาก เดี๋ยวให้นางปีนก่อน แม่นห้างละอายนั่นแหละ
เอาลงเลยบ่
หักลงเลย โอ้ย
ลองดูมีใครบ่
ห้างมดแดง มั่วแล้ว ไม่มี โอ้ย
แก่เพิ่นแล้ว
แก่แล้วน้องว่ามันจนสุกแล้ว
โอ้ย เรียบร้อย มีดหล่น
มีดหล่นแล้วเฮ็ดแนวใดบัดนี้
ลงไปเอามีด
ลบลงมาบัดนี้มีดหล่นพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดจังได๋ คือบ่ยัดใส่กระเป๋าคักๆ ส่วนสิปีนขึ้นได้ลงได้บัดนี้ เอ้า เดี๋ยวให้นางลงมาเอามีดก่อนบัดนี้ ปีนขึ้นไปจนฮอดแล้วได้ลงมาใหม่ มีดตก ลบขึ้นไปใหม่แล้วจ้ะ จับมันๆ เด้อ โอ้ ได้หมด แก่แล้ว สุกแล้วอีกต่างหาก ไม่หล่นครับรอบนี้ สูงมาก มันเริ่มสุกแล้ว บ่มีไผขึ้นได้เพราะว่าต้นสูงขนาด งาดอกเด้อนำขานะ ระวัง งาดอก งาแห้ง แก่หมดแล้วบ่อ้าย ตัวใดมันสุกมันบ่ห้าวก็เอาลงมาเลย
หมดแล้ว
สุกหมดแล้ว น้องเบิ่ง น้องคอยเบิ่งกระดำแล้ว เอาลงมาเลย
ตัวนี้ได้ปะ
เอา ถามคนที่อยู่ข้างล่าง เจ้าของที่อยู่ไกล
นี่เด้อ
ทิ้งลงมาเลย แล้วค่อยเก็บ โอ้ย หัก โอ้ย ใครอยู่ถึกหญ้า ช่วงนี้ก็
โอ้ย สุกหมดแล้วปะเนี่ย
สุกเอาลงมาเลย คันมันบ่แห้งนะ ช่วงนี้ก็สตอกะแพงเด้อพี่น้อง หากินยากละ อย่าบอกนะค้าง
ขึ้นสูงๆ เลย
ระวังด้วย ขึ้นสูงๆ นะ ระวังด้วยนะ ป๊าด อยู่ปลายสตอ
ให้พี่น้องว่า โอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งดู
เดี๋ยวยังบ่กล้าเข้าไปใกล้ ย่านมีดไอ้ล่น อย่าขึ้น โอ้ย อย่าขึ้นไปคักเลยได้
โอ้ น้อง มันคักๆ เลย
มีแต่คักๆ บ่
เออ
พอดีเลยอัน น้องเอาอัน มักละกำมาตำน้ำพริกกะปิ โอ้ มันเริ่มสุกเลยพี่น้อง
โอ้
นี่ สุกแล้วจ้ะ ตัวสุกก็มีตัวนั้น เดี๋ยวให้นางขึ้นมา โอ้โห ลม ลม ระวังด้วยนะคะ เอาลมก็มาบัดนี้ ปื้ย เบิ่งนางนั่ง ระวังด้วยนะคะ เก็บก่อนจ้าบัดนี้ โอ้ย เสียดายสุก บ่มีไผกินได้หั่นแหละ มีแต่พ่อใหญ่พงกินได้ ต้นมันสูง นี่ หน่วยดิบก็มี โอ้ย สุกหมดแล้ว ป่าหญ้าคา นางก็ยังบ่ได้ลงมาเลยจ้ะ เดี๋ยวผมสิไปเก็บตัวที่เพิ่นเอาลงมาก่อน นี่ไง นี่ไง ว้าว ดี โอ้ย ตัวนี้ก็สุกหมดแล้ว ค่อยๆ เด้อ โอ้ย ระวังงาดอกนี่จ้ะ คักหลาย ของมักนาง ของชอบของนาง สูงปานใดก็กิน ช่วงนี้แตะต้องบ่ได้เลยจ้ะ อยู่ในตลาดแพง แล้วก็บ่ค่อยมีหลายปานใดจ้ะ เกิบอยู่ไหน มด มีบ่เบิ่งเนาะ มดนะ ข้างล่าง เดี๋ยวเบิ่งมดข้างล่างก่อน กัดข้าง ไปเก็บ พวกเอาตัวพวก นางก็เอาห่านหงาลงมาเลย ป้า พวงบักใหญ่ โอ้โห คุ้มค่าที่ขึ้น มือเป็นหยัง
เป็นหยัง นี่
มีจักพวง ปลาหางมดมีไข่บ่นะ
บ่ฮู้
บ่ กลัวมึงไง อันนี้ ปลา ไอ้พี่ โอ้โห ลืมได้ไงเนี่ย
หมดแล้วบ่
หักเอาไหม น้องบ่มีมือ
หมดหลาย
ผู้ยังเอาไปผู้ ปลามีแต่พวงใหญ่ๆ ข้างเทิงก็มีเด้อ ถึงอีก ถึงไหม โอ้ เสียดายมันสุกน้อยนะ แต่ว่าสุกกะแซ่บคือกัน มันสิออกหวานๆ จ้ะ มันสิออกหวานๆ อย่าให้มันหล่น มันจะหล่นตรงนั้น นี่ ยังอีก ก้อยก็เก็บออกไปแล้วส่วนหนึ่ง นี่ดิ ตรงนี้ มันตกมือนางหรือจังได เก็บแล้วงานั่นนะ ผู้ไปเอางาผู้ ผู้ พวงบักใหญ่เนี่ย
<laughs>
ฮังมดเด้นะ เอ้า สิบ่ได้ปีนต้นยางน้อยบ่ <laughs> มันพัน อาย มันพันนะงา พวงสตอ ลงมาแล้ว
เอา เอาบ่ลงไปเนี่ย เดี๋ยว
มด มด มันมีฮังมดเด้
บ่ลง เป็นไง โอ้ เม็ดหลาย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มีสตอต้นเดียว มีสตอพวงเดียว
เม็ดหลาย
เอาลงแล้ว เก็บเอาหมดหรือยังเนี่ย โอ้ย หมด หมด ว้าว ป๊าด กองบักใหญ่
ผู้เนาะ งามขนาด
งามขนาด สตอสดๆ จากต้น แต่มันก็มีหน่วยสุกแน่ หน่วยดิบแน่จ้ะ
เดี๋ยวไอ้ตัวใดที่มันหล่นให้น้องเพิ่นถือครับ ผมก็สิเอาเป็นขวดตัวนี้ ผมก็สิแบกเอาเนาะ นี่น้องเพิ่นถือ มาครับ
ขึ้นไปก็ได้แผลนึงพี่น้อง <laughs> เอาเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก้อยก็สิได้ลาไปก่อนเนาะจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า อู้
สวัสดีครับ ไอ้น้องกระเตือตัวนี้เด้อ
จ้า ตอนนี้ก็พากันย่างเมือ เดินมาก็ต้องเดินกลับ เฮ้ย แบกคือขนาดนี้ ก้อยก็ถือไปส่วนหนึ่ง นางก็แบกเอาไปส่วนหนึ่งจ้ะ